โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้เรามากับลูกซอง Evo Shotgun นะครับเป็นลูกซองกระสุนไม่จำกัดนะครับ ก็เป็นลูกซองตัวล่าสุดเลยนะ อืม <laughs> วันนี้เราจะมาเกลียนลูกซองตัวนี้ให้ดูนะครับ เฮ้ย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 ทำไมมัมมี่มันเดิน moonwalk วะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยทุกคนเห็นเหมือนผมใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเอ้ยล่องหนมา ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน เพื่อนดูหลังให้หน่อยมีตัวตามมาปะ ไม่มีเว้ย โอเคครับมาเดี๋ยวเราจะเริ่มยิงเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำเพื่อนเรา สำหรับการคลิกขวาลูกซองตัวนี้มันสามารถปล่อยลูกระเบิดได้ด้วยนะครับทุกคนนี่มันจะปล่อยเป็นลูกเหมือนแบบลูกอะไรสักอย่างนะครับ อ่าตามนี้เลยนะครับ ซึ่ง ถามว่ามันเอฟเฟกต์มันสวยไหมผมว่ามันสวยดีนะเห็นปะสีม่วงๆฮะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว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 เออได้คิวเว้ยได้คิวเว้ย น้ำตาแทบไหลครับได้คิวมัมมี่นะครับ <laughs> ปกตินี่แบบว่าคิวยากมากเลยท่ามกลางพวกบอมสี่รูบอมหมูอะไรเงี้ยครับ เฮ้ย มาแล้วมาแล้วระวังระวังระวัง เออ <laughs> ปืนเราแรงกว่าเว้ย <laughs> บอมมันต้องมาเปลี่ยนกระสุนไงนะครับแต่ว่าเรายิงได้เลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยแต่ตัวนี้มันตัวนี้มันโอเคได้คิวครับ โอ้ได้สามตัวติดต่อเลยนะครับ เจ็ดว่าเจ็บมากๆครับสำหรับลูกซองตัวนี้นะครับ เฮ้ยเพื่อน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  เพื่อนแตกนะข้างล่างอ่ะ รอมันอัดตอนมันขึ้นบันไดมาดีกว่านะครับ ตายหนึ่งครับ เฮ้ยโอเคตาย สวยเฮ้ยมาแล้ว เอ้า โอ้ชิบหายตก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  ขึ้นกันขึ้นกันวิ เอ้าโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย แม่งโคตรนัวเลยนะครับ เห็นแต่ว่ามัมมี่ห้องนี้มันดุแหละนะครับ เหลือคนอีกสองคนครับ แล้วตบกันเลยมา โอ้โห แตกเลยครับ นี่รู้ตัวใหม่มันเกรียนมาก เฮ้ยเดี๋ยวทำไมตบไม่ตายวะ อ๋อเราตบไม่โดนนะครับมันตกตายนี่หว่า เราตบเบ้าเอง <laughs> เกือบเข้าใจผิดหรือก็โปะมาตัดซะแล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ย <laughs> บอมใหม่แม่งโหดเกินนะครับ <laughs> หันหน้ามองไม่ทันแล้วนะครับ โอ้ มัมมี่แม่งแตกรัวๆเลยเออ ตบได้สักทีนะครับ นึกว่าจะไม่มีใครตบได้ซะแล้วนะครับ เอาทุกคน ตอนนี้ผมอยากไปเล่นบนท่อว่ะ ไม่รู้ว่า work ไม่ work นะครับเดี๋ยวเราลองไปเล่นบนท่อแล้วกันตอนนี้มา ปึ๊บ ชึบ เพื่อนเพื่อนเพื่อน ไปเล่นข้างบนเลย ไปเล่นบนตึกก็ได้ไปผมขอเล่นบนท่อคนเดียวน่าจะไหวนะครับ โอเคไม่มีคนเป็นนะครับ เฮ้ยเพื่อนมาช่วยกันเพื่อนมาช่วยกัน คนเดียวไม่น่าไหวนะครับทุกคน โอเคคนนี้เขาก็เอาลูกซองมาด้วยนะครับ อะไรอะระแวงอะไรอะ อุ๊ยเอ้า โทษเพื่อนไม่ โอ้ไปแล้ว โอ้สงสารมัมมี่มากเลยอะ โอ้เมื่อกี้ผมขอโทษว่ะผมเมอรออยู่อะไม่ได้ยิงให้เพื่อนเลยนะครับ sorry sorry อุ้ยมัมมี่ตามหลังมาเหรอ มาละใช่วะ โอเคเพื่อนนึกว่ามัมมี่นะครับเสียงมันวิ่งตามหลังมาไง เอาเราไปกินก่อนนะครับ สงสารมัมมี่มาก คือแบบซีรูตัวใหม่มันโกงเกินอะมันมัน โอ พี เกินนะครับทุกคนมันโกงเกินอะว่าโกงโกงเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูซีรูตัวใหม่นะครับย้อนกลับไปดูได้นะครับผมทำคลิปไปแล้วนะ ห้องมัมมี่ส่วนใหญ่ตอนนี้เริ่มจะโนกันแล้วนะครับแต่ว่าไม่เข้าใจทำไมห้องนี้ไม่โนกัน นะครับ ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยมันมีเกิดมันมีเกิด ตอนนี้เฮ้ยอะไรเอ้ยเอ้าผมเห็นแล้วแบบเมื่อกี้แต่ผมไม่ชัวร์นะครับ โอ้แม่งลอยบนตึกมาเลยนะครับ <laughs> บินโคตรสูงเลยนะครับ โอเคแตกไปดิ เรียบร้อย ใช่กังฟูไหมครับ โอเคแตกครับ เหลืออีกสองตัวครับ ดีครับ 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 เออตอบไปก่อนนะครับ เขาน่าจะรู้แหละนะครับถ้าเขาดูคลิปเราบ่อยๆนะครับเขาน่าจะรู้ว่าผมคือกังฟูโอ้ย เออโดนหลบเว้ยโอเคแตกครับ <laughs> โดนหลบบอมซีรูแบบดิจิตอล กำลังดูคลิปเลยขอบคุณมากครับอันนี้ผมก็มาถ่ายเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้ว่าคลิปนี้ได้ดูหรือเปล่านะครับยังไงคอมเมนต์รายงานตัวหน่อยแล้วกันนะฮะ สำหรับคนชื่อว่าอะไรนะเฮโปจุ๊บจุ๊บหรอ นะฮะ ตามนั้นนะครับมารายงานตัวด้วยนะครับถ้าดูอยู่นะฮะ <laughs> ตุ่มจากไหนครับบอมซีรูรอคลิปนะครับพี่ โอเค เฮ้ย ขอ เอ จี บี ได้ปะขอ เอ จี บี ได้ปะ เอ จี บี ได้ปะโอ้เขาไม่ให้แล้ววะขอขอขอสักตาหนึ่งขอสักตาหนึ่ง โอ้โหมัวแต่ขอมีดครับเกือบแตก โอ้โห มารีวิวเหรอพี่ เอามาเล่น <laughs> เขาไม่รู้นะครับว่าเราถ่ายคลิปเนี่ย เราก็จะไม่บอกแล้วกันว่าเราถ่ายคลิปนะครับ เฮ้ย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 มัมมี่ตามมาเพื่อนเออโอ้โหได้คิวเฉย <laughs> แบบซองระยะร้อยเมตรอะเมื่อกี้แม่งได้คิวเฉยเลย เฮ้ยมันปาระเบิดครับเอออ่ะเพื่อนล่วงไปแล้วเรียบร้อย สุ่มทัสเปซ เฮ้ยมันเกิดตรงนี้เอาดิเอาดิเอาดิ ระเบิดระเบิดมันระเบิดนะ โอ้แตกเลยครับเรียบร้อยครับ ตอนนี้มันมีไม่ดุเลยวะ <laughs> ดุก็บ้าเลยนะฮะแม่งบอมสี่รูบอมหมู ลูกซองตัวเนี้ย ของเกียร์แม่งครบมือเลย เหลือจะเชื่อฮะ เฮ้ยช่วยยิงเว้ยช่วยยิงเว้ย เอาเว้ย damage อันน้อยนิดครับ ไอตัวผีเป้เราไม่กลัวหรอกนะครับเรากลัวตัวล่องหนอย่างเดียวนะครับตาผมไม่ค่อยดีไงนะครับช่วงนี้ ตาเบลอตาเบลอ โอเค ไม่เพื่อนโดนล่าครับเพื่อนโดนล่า โอ้ เรียบร้อย เกิดตรงนี้หรอเกิดผิดที่แล้ว <laughs> เกิดผิดที่แล้วครับน้อง โอ้สงสารมัมมี่มากเลยอะคลิปเนี้ย ปล่อยออกไปนี่แบบว่าสงสารมัมมี่โคตรๆเลย นะครับไม่ได้สงสารว่าโดนลูกซองเรายิงนะครับโดนบอมหมูซีรูนี่แหละ เอฟเฟกต์อะไรไม่ตกใจหมดเลย ระแวงหมดเลยครับตอนนี้ แตกแล้ว โอ้ย ไม่ได้ยิงเลยเว้ยตอนนี้ แต่ตอนนี้มัมมี่มันแพร่กระจายน้อยมากเลยว่ะเป็นแม่งแค่กี่ตัวเองเนี่ยสามสี่ตัวเองนะครับ โอเคอุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่ไงเอาแตกพูดถึงก็แตกเลยเพื่อนเรา ไปไปไปช่วยเพื่อนยิง เอาหายไปไหนแล้ววะ เอาหมดแล้วเหรอโอเคครับหมดแล้วครับตอนนี้คนก็รอดนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ สลับกันนะเดี๋ยวคนชนะมัมมี่ชนะนะครับ โอเค เรื่อยๆนะครับผมถ่ายได้เรื่อยๆนะครับคลิปนี้ถ่ายตอน สิบเอ็ดโมงได้ไงเพิ่งตื่นแล้วมันสดชื่นนะครับ <laughs> วันนอนเต็มอิ่มเลยประมาณเนี้ย โอเค ขออยู่ข้างบนด้วยคนนะครับ อ๋อตอนนี้เป็นมัมมี่ด้วย เหมือนแม่งคนแม่งมีเซนส์อะ <laughs> อุ้ยเอ้า กด X อีกกรรม โอเคแตกครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าผมเป็นมัมมี่อะได้อยู่ แต่ต้องค่อยๆตบปรับค่อยๆไล่ตบไป นะครับใจร้อนไม่ได้ครับ ปึ๊บ ลงมา แตกดีแตกดี เฮ้ยไม่โดนไม่โดนได้ไงวะ โอเคตายครับเรียบร้อยครับเห็นปะถ้าแบบมัมมี่มันโหดอะแป๊บเดียวก็จบแล้วนะครับ เนี่ยตอนเนี้ยเราเป็นมัมมี่ตบแม่งสามสี่ตัวครับ จบโคตรไวนะครับ โอเคสวยครับ ไปขึ้นท่อเพื่อน ผมขอไปเล่นตึกเหมือนเดิมดีกว่า มีคนเป็นปะ โอ้ โอเคน่าจะเด้งมา <laughs> โอเคครับ คือบนตึกมันแบบว่าพอรู้ว่ามีคนแบบของตกไงว่ามัมมี่เป็นไงมันยิงพื้นเลยนะครับเออ มัมมี่มันก็สไลด์ลงไปดิจะอยู่ได้ไงอะ โอเคครับ ตอนนี้ผมอยากเล่นมี เอ จี บี มากเลยว่ะ ใครพอมีแบบแลกให้ผมปะวะ ในนี้มันมีคนหนึ่งนะเว้ยแต่ว่ามันไม่ให้ผมอะโอ้เสียดายว่ะ ถ้ามีมีด เอ จี บี กับไอ้ปืนตัวนี้ด้วยบอกเลยคอมโบเกียร์เลยนะครับทุกคน วางกำแพงแม่ง เฮ้ยเอาวะ ตอนแรกจะลงไปล่าครับพอว่าเห็นคนโดนตบนี่ผม <laughs> ไม่ลงไปเลยนะครับใจไม่ถึงแล้วตอนนี้ ชึบชึบชึบ ข้างล่างมีเปล่าข้างล่างมีเปล่า วิ่งหามัมมี่ดีกว่าทุกคนเอาสักหน่อยหนึ่งนะครับล่อตีนล่อตีน ดึงดึงเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยมันมาหาผมด้วย ชิบหายแล้วไปดีครับ เออโอ้ยเออมาดิ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอ้ ใจเย็นนะวัยรุ่น มาไม่ซุ้มไม่เสียงเลยนะครับ ตายยังวะตายละ โอ้โห เมื่อกี้เราเดินยิงได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ โอเค สาดกระสุนไป มันขึ้นมาเหรอยังไม่ขึ้นมานี่ ยิงอะไรกันวะ เพื่อนไม่ยิงอะไรกันวะยิงมั่วนี่หว่า ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ในท่อมีมัมมี่ปะ ไม่มีนะครับเคลียร์นะครับบนท่อเอ่อข้างล่างล่ะ ทีมต้องการตัวดูด <laughs> เฮ้ยมีมัมมี่อู้งาน เฮ้ยอะไรอะไรอะไร อะไรครับวัยรุ่นอะไรครับวัยรุ่น อุ้ย เอ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเกือบตาย มาดิเพื่อน มาดิมาดิเอาตายนะเฮ้ย โอเคครับตายครับ <laughs> เมื่อกี้แม่งจะโดดขึ้นท่อครับแม่งติดบันไดนะครับ อุ้ยเกิดอะไรตรงนี้วะ อะไรอะเฮ้ย อุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนลงไปลงไปลงไปตุลโอ้โหเรียบร้อยแตก แตกได้ไงวะ ก็แบบว่าวิ่งมาพร้อมๆกันนะเว้ยแต่ผมแตกได้ไงวะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละครับใครชอบอย่าลืมไลค์แชร์ subscribe กับผมด้วยละกันนะครับผมต้องมีธุระไปทำต่อนะครับก็เลยถ่ายแต่แค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย
สุดที่รักเธอโทรมาช่วยรับหน่อย อย่าปล่อยให้คอยน้ำตาโปรยด้วยใจรอ